ขวัญณศาลหลักเมืองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการณกาลบัดนี้จึงขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้ทำการจุดเทียนธูปหน้าเครื่องสักการะเพื่อที่จะได้เริ่มพิธีการ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉาพระอริยสงฆ์พุทธสาวกผู้รับมรดกคือสวัสดิธรรมสมบัติกระทำซึ่งพุทธคติยสวัสดิ์ให้ปรากฏในตนโดยสามารถด้วยวัตถุทั้งสามไตรรัตน์ขอสัพพพิบัติอุปัทวันตรายและเมืองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ยามังมเหสุรังปัทวสังวิสุทธเทเวสาสัพโพธิพย สิทธานัมกัปะมนะสัมมาอรหังวันทา มิยะสีขันเดนมัตเอกคตามหากาตยะกปูกรชนีละมะโพวิสสะเทวมนุสานังอัญชลียะจะนมัสสีวราจงองอาจสมดังเจตนา โรคาพยาธิยาได้มีมาแผ่วพานให้มีความสุขสำเร็จแห่งองค์พระหลักเมืองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ขอจงได้ประทานความสุขสวัสดีความสำเร็จอีกทั้งบารมียศลาภสรรเสริญจงมีมาบังเกิดให้แด่ท่านคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการรับทูปจากท่านเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ ที่เครื่องสังเวยนะครับ เรียนเชิญเลย เท่าที่สามารถจะเอื้อมได้นะครับ เป็นสำรับของถวายให้แด่มีความเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่จะต้องปักธูปที่เครื่องสังเวยทุกครั้งนะครับในพิธีการบวงสรวงของศาสนพิธีพราหมณ์จึงได้ขออนุญาตนำเรียนเกร็ดสาระเล็กๆที่เครื่องสังเวยทุกครั้งในพิธีการบวงสรวงนะครับ ท่านได้เวียนไปปักให้จนโดยรอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระหลักเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งในทุกๆกิจการทุกเอาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีคุณต่อจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ ใน เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ จะมุ่งมาที่
ได้แล้วได้แล้วจะได้ไล่ฟันว่า